วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาที่เขาใหญ่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภิรมย์คาเฟ่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบ เรียบๆนะครับ ด้านหน้าก็จะมีทะเลสาบด้วย
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
วันนี้เราอยู่กันที่ภิรมย์คาเฟ่นะครับ
เฮ้ย ไม่อนุญาตให้ออกนะ
ไม่เป็นไรจะถ่ายครับ เราอยู่กันที่ภิรมย์คาเฟ่เขาใหญ่นะครับ โอ้บรรยากาศชิลสบายมากลมโกรกๆเย็นๆนะครับ ถึงแม้ตอนนี้
พีไอพีเอ นะเว้ย
ถึงแม้ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ
พี ดี พีเอ
แต่เราอยู่แค่ใต้ร่ม มันก็เย็นสบายแล้วครับ ก็ที่นี่นะครับ อาหารมีให้เราเลือกหลายเมนูรายการมาก ก็มีทั้ง เค้กนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มกาแฟ ชา สปาเกตตี้แถมด้วยพิซซ่านะครับ น่าทานมากแต่ว่าพวกเราทานข้าวกันมาอิ่มแล้ว เราไม่สั่งพิซซ่านะครับ ก็ทานกันแค่แบบเบาๆพอ
ไปครับ
อ่ะพี่จักรครับวันนี้เราสั่งอะไรบ้างครับ
อันแรกนะครับสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ตครับ อันที่สองก็คือคาราเมลแมคคิอาโต้เฟปเป้ครับ อันที่สามอันนี้มอคค่าเฟปเป้ครับ
โอ้โห เมนูน่าทานมากนะครับ เรามากันสี่คนสั่งแค่สามแก้วพอนะครับ ไม่ได้งกนะครับ แต่ว่าเขาจดเมนูเราไปไม่ครบ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอีกหนึ่งเมนูเพิ่มเติมกัน เดี๋ยวเรามาทานเค้กกันก่อนนะครับ พี่เติ้ลนะครับคนนี้นะครับซุปเปอร์แมนนะครับฉายาว่าซุปเปอร์แมนกับแบทแมนวันนี้มาเจอกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเหาะลอยกันที่ภิรมย์คาเฟ่กัน อย่าสู้กันนะครับ เป็นไงบ้าง
ก็มันจะนุ่มๆเนื้อเนื้อเค้กก็มีความแบบละมุนละไม
เป็น
ตัวบลูเบอร์รี่ก็จะมีความแบบเปรี้ยวนิดหน่อย อมๆหน่อยๆโดยรวมๆก็กินได้ครับ
แล้วใช่รสชาติที่ต้องการหรือเปล่า
ก็บลูเบอร์รี่ชีสผมผมชอบบลูเบอร์รี่ชีสเค้กครับ
แล้วตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่อันนี้มันมันเป็นแบบนั้น ตัวเนื้อเค้กมันจะเป็นแบบ มันไม่ใช่ชีสเค้กนะ มันเป็นแบบมันเค้กแบบ นุ่มๆอ่ะ ไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะ
ไม่ได้กินเลยครับ
ส่วนตัวอันนี้
ตัวไหนช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอะไรไม่รู้
เป็นไงตอนนี้ดีกว่าปะ
อืมไม่รู้ว่ะ
หวานนะ
ไอ้อันนี้กับอันเนี้ยโอเค
ชีสเหรอ
อืม อันนี้ ยังไม่ได้กิน
อันนี้เป็นชีสไงมันก็จะมีความ เป็นชีส คนไม่ชอบชีสก็จะมันเปรี้ยว
ชอบชีสอ่ะอันเนี้ย
You got it all inside of you. Feel it to be
เอาละครับเมนูของผมในวันนี้นะครับเป็น Dark Swarm นะครับด้านล่างเนี่ยที่สีเขียวๆนี่ก็คือมัทฉะชาเขียว top up ด้วยกาแฟนะครับแล้วก็ด้านบนมีเฉาก๊วยด้วย เมื่อกี้ลองแอบชิมรสชาติไปแล้วนะครับก็ ชาเขียวผสมช็อกโกแลตเอ้ยไม่ใช่ครับชาเขียวผสมกาแฟนะครับรสชาติก็ หอมหวานดีครับ ถูกใจคอกาแฟอย่างผม